อุ้ยนูนูเราไม่ได้เล่นนายตั้งนานนะ คิดถึงจังเลย
เฮ้ยผิด
มาเร็วขี่ไม้กวาดวิงการเดียมวิดีโอซ่า
ไม่ชินกับเซราฟีนผมสั้นเลย
ลอย ลอย
มีไลฟ์ยัง
ไปแล้ว
แล้วนี่ ลอย
ลอย
คือใครเห็นวิญญาณบ้างไม่เห็นเห็นปะ
ไม่เห็น
เอาไม่เห็นเหรอเห็นคนเดียวเหรอ
เห็นอยู่เนี่ย
มีคนเดียว
เงา
เออนี่ไงตรงนั้นแหละ
มันไม่ใช่วิญญาณไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อะ นี่ไง
เนี่ย
สอนหนังสือ โดโดเลมีมีมีฟา
ไม่อันนี้คือตัวนี่ตัวไอ้ที่กรีดใช่เลยนะ
อะไร อ๋อไอ
ต้นไม้อะ
ต้นไม้เหรอ
อะไรไม่รู้นะไซมอนแต่ว่าดนตรีมันมาก
จำไม่ได้แล้ว
ผมชอบเท่ดี น่ารัก
ชอบเหมือนกันชอบดนตรีไม่รู้ว่าเล่นเก่งไม่รู้แต่รวย
โอเคโอเค
โอเค
เหมือนตบหน้า
ฟังแล้วก็เออก็
เหมือนโดนตบ
สมเหตุสมผล
เลยอะ เหมือนโดนตบหน้า
ก็จริง เล่นเก่งไหมไม่รู้แต่รวยมีแค่นี้
ซื้อกรอบด้วยเลยพี่ซื้อกรอบด้วยเลยซื้อกรอบ
มี
เดี๋ยวเคลียร์คลิปนะ
บนตายแล้ว
เอา
โม่แฟดไปแล้ว
อีกไหนอีกไหนด้วยปะ
อีกไง
โอ้ย อาร์ตี้ระวัง
โอเคครับ
น่าจะออกเทียร์ก่อนนะดูแล้ว
โอ้ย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 พี่
อาร์ตี้เอาซะหน่อยซะหน่อยซะหน่อยสิ
กำลังไปกำลังไปวิ่งมาวิ่งมา
ผมตีอยู่ ผมตีอยู่
เข้ามาทำไมอ่ะ
สวยมากหายตัวพิฆาต นี่แน่ แค่นั้นแหละ
ไม่เป็นไรคลิปเราดันอยู่
สวยมาก
ไม่อยากไปบนจังเลยแต่ว่า
เขาตุยไงถ้าเขาตุยเราจะได้คิว
อุ้ย อุ้ยแมงมาจากไหนเนี่ย
กลับบ้านแล้วนะ
อุ้ยเอฟเฟกต์สวยว่ะ
รถถังมีไอ้นี่มาเหรอ
ถ้าจะ อะไร
ทันไหมเนี่ยมันเห็นแล้วมันเห็นผมอ่ะ
โอ้ยมันอยู่นี่นะ
กำลังไปกำลังไป ช่วยไงวะเนี่ย
นี่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่มา
โอเคพี่ไล่อยู่พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่
บอลใคร ตายซะ มันอยู่นี่เอาเหรอ
อะไรอะไรอะไรนี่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 
มันนั่นตีไปแล้วนะ
โอ้พี่อีกกลับบ้านเถอะพี่ไม่ไหวแล้ว
เบลเบดอันแฟดแล้วนะเบลเบดแฟด
ออกเทียร์ก่อนแบบแรกที่ไม่มานานเลย
งงอยู่ดีๆก็แรงขึ้นมาคุณนิวระวังกลับบ้านเถอะ
เลย พี่แบงค์เล่นป่านเก่งจังเลย
เฮ้ย เกินเลย
อย่าชมอย่าชมเดี๋ยวก็อันนี้อีก
อะไร
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอีก
เดี๋ยวก็ไอ้นี้อีก
พูด
นี่แหละตัวเมนพี่แบงค์
ใช่
ไม่คุณพูดอย่างไร
ไม่ใช่บนดีกว่า
พี่แบงค์เขาเมนทั้งเกมนะตอนเนี้ย
อีกแล้วเหรอเมนทั้งเมนทุกตัว
พี่ว่าพี่เมนว่ะพี่ว่าพี่เมนว่ะเมนอยู่เกมเดียว
เล่นอาราม
เกมถัดไปเริ่มเอ๊ะแปลกๆนะพี่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
พอหา
หลัง
ระวัง
Autty โดนเข้าหลัง Autty เดินมาตรงแม่น้ำได้ไหม
เอ้า
เอา
เอา
หมดเดี๋ยวชนผนังไม่ทัน
จะทะลุมิติค่ะแต่มัน skill หมดค่ะ
มาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เรียบร้อย
เออพี่เอาเลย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  ช่วยช่วยช่วยหน่อยคุณนิวบิน ulti บินมาเร็ว พี่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
น้ำแป๊บนึงนะพี่เคลียร์วอร์ดก่อน
เอาเลยเออคุณนิว เออคุณนิวไม่ได้คุณนิวถอยคุณ
โอ้ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยมัน slow นะ
ไม่เป็นไร
ไม่คุณนิวเวลามันบินอะเวลาขี่นกแล้วเวลาโดนตีมันจะ slow
อ๋อเหรอ
ใช่
เป็นล่างนะ
ไปเลยมาเลยมาเลย
ตามอยู่
เอา
เอา
ตามเลย
นี่สวยมาก
สวย
เดาจ้าขอโทษนะจ๊ะ
มังกรดีกว่า
ขอกลับนะ
โอ้ยป่ามาอีกแล้ว
ไป skill ให้หน่อยก็ได้อะ
ขออนุญาตกลับเลยนะป่า
โอ้สีม่วงมาแล้ว Autty ไม่มา
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เออเอามาคุณนิว เออน่ะถอยเลย
คุณนิวเออ
คุณนิวบินต่อที่เอา อย่าให้มันได้อ่ะถ้ามันได้นี่ชิบหายเลยนะบอกเลย
อ่ะ quest อะไรเนี่ยได้รับ stack ทั้งหมดจากการโค่นล้มออ
เออนี่ support ทำเองทำ
แล้วก็มึงวิ่งหนีกูไปแล้วล่ะ
มึงพี่ดูเลือดดิ
มังกรนี่หว่า
พี่ดูเลือด
กลับเลยก็ได้คุณนิวกลับเลยกลับเลย เพราะว่าผมว่ามีอีก fight นึงแน่
ไปก่อนนะ
มันถึกจังวะ
มันถึกดิแม่งออกเผาแบบไหนถึงมันจะสู้ถึกได้วะ เผาม่วงเหรอ
โดนดึงตาย
เอานะ ทันไหม
ถ้ามาก็มาเลยครับ
เดี๋ยวขอดู นี่ก๊อปปี้อยู่นี่
มังกรจะตายแล้ว
แล้ว
มังกรสักหน่อยสิ
การฝึกฝนของมังกรจักรพรรดิ
นี่ไงมันแฟดออกได้ โอ้ยแล้ววง
เฮ้ย Autty ยังอยู่
ผมไปอยู่
Autty
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่คุณนิวมาหน่อยมาเตะก้านคอ
ไม่ทันแล้ว
พี่เจ้าเหรอ
กำลังไป
มันแฟดออกจากวงอ่ะ
โอ้มันเตะอ๋ออื้อฮือ อ้อ
ทีโมดัน
ฮาฮีฮา ทำไรอะ ใครตาย อ๋อ เห็นดูหลัง
เฮ้ยพี่ระวัง
มึงเนี่ยแหละ
อันติ3 วิ 5 วิไปต่อเลยไปเลยไปเลย
สวยมากเอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่โดน ต่ออะไรทำแม่มึงเหรอ ว้าย
ระวังทีโม่ระวังทีโม่
โอ้โห
โอ้ยนิดเดียวเอง
ต้องตัดฮิว
เออ
ไม่ได้ไกลเกิน
อืม
พี่เอามาก่อน
อ่ะมึงแคมป์กูก็อยู่กับมึงเนี่ยทีโม่ ชอบอยู่แล้วคนดันคีปมาป้อนอย่างงี้
นึกว่าจะโดนเมื่อกี้อันติแม่งง่อยเลยกู
นิดเดียวเองอะเมื่อกี้พอดี
ไม่มัน
มันทางเลี้ยวพอดี
มันเลี้ยวได้ซ้ายขวาอันไหนก็ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะ
เออข้างหลัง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 กระต่ายกระต่ายโดดมา ไม่เป็นไรขนาดนั้นเลยเหรอทำไม
พี่ออกพี่หลบ
น้ำ พี่ไปแล้ว
ไม่ได้อีกแล้ว ตี
ออตี้
จะไปไหน
โอ้ยตาบอด
คุณนี้ช่วยหน่อยเตะเตะก็พอ เอาได้ปะเออมันยิงไปเอ้ยไม่ได้แล้วสโลว์ให้
โอ้โหเพจของทีโม่คนลุก
หลบไปหลบไปหลบไป ทำไมมันเล่นยากจังเลย อ๋อสวัสดีครับคุณแมวน้อย คุณแมวดำเรียกชื่อตามนี้แล้วกัน
ล้อมไหมนะคุณนิวโดนล้อมไหมนะ
มีอันติแล้ว
แล้วไงต่อ <chuckles> อันติมึงอะ
มันอยู่กบพี่อะ
<chuckles> เล่นยากจะตายอันติมึงอะ อยู่นี่ปะ
เล่นยากอยู่ เอาปะ อุ้ย
เอาตัวเออตัวนี้ตัวนี้ อือหือ
วิ่งไวเอ้ยอะไรอ่ะอีนี่นี่ วิ่งไวมาก กด skill barrier แล้ววิ่งปุ๊บไปเลย
ดันเอาป้อมบนไหม
ดันยากไม่มีสแกนไม่มีอะไรเลยอะ
วิ่งเร็วจังวะอีป๊อปปี้นั่น
ป่าโซบาบบนอะมันโซนไว้หมดแล้วอะ
ใช่
แล้วก็มังกรทั้งนั้น
มังกรก็ได้
เฮ้ย
พอเล่นโซ
เข้าเลยเหรอ
โอ้ยทุกคนไปไหนหมดเลย
เข้าลึกไป
โอ้ทีโม่อะ
โอ้เติมหลังไอ้เหี้ย
พี่
โอ้มันแฟดเอาเลย
ดูอยู่ดูอยู่
ตรงนั้น
เจ็บเลย
เอาเลยเล่น น้ำเอาเลยน้ำได้น้ำ
อุ้ยนิวแรงมาก
skill ปอกปักโปะปักปักโปะเปะ ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ เออ ทีโม่
โอ้โหทีโม่ยังอยู่ตาย
มาอีกแล้วทีโม แวบเข้าแวบออกไอ้เหี้ยนั้น
โอ้
เหมือนทีมขาด damage อะ
อันนี้ไปล้วงมังกรให้
ผม คนเดียวเนี่ย
แต่ว่าไอ้
ต้องมากันอ่ะ
ลึกไปอะติตะกี้
เบลเวต ฮะ
ลึกไป
ทีโมไอ้เหี้ยมัน
ไม่ผมอติแล้วมันทะลุมิติฟับไปข้างหลังไงตัวใหม่เป็นไงครับพี่
อ๋อ
Autty คือเล่นยากมาก มัน
ไม่คิดว่าตัวทีโม่เนี่ยนะจะเป็นปัญหา
ตัวใหม่มันเล่นยากมาก ตายพูดด้วยปะนะเอ้ย เดี๋ยวป๊อปปี้อยู่บนอีก
วิ่งไล่เลยอะ
เฮ้ยมันเอาคนก่อนเอาคนก่อน โอ้โหตายสู้เบเบไม่ได้มันตามติดเกิน
แถมเสีย เยอะเลยนะ
แต่เราได้มังกรแทนแต่ก็
ต้องมากันผมจริงๆอ่ะไม่อย่าไปข้างหลังเกินกัน
เอาไงเอาไงเอาไง
ทิโมทิโม
รอก่อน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 
ทิโม ทิโมตาย คือกู solo queue
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
หลังเข้า
ช่วยด้วยช่วยด้วย
กำลังไป
อ้าว
ออกไงอะที่
ยังไงล่ะ
อยู่กลางวงเลย
เยอะเกิน ไปล้วงทีโมให้แล้วจัดการเลย
ไอ้เข้าใจแต่ว่ามึงช่วยด้วยมึงอยู่ตรงกลาง
มันหายตัวไงหายตัวไปเจอทีอีหายตัวเจอหายตัว พี่อิดอันตีบ้องอะ
ตายก่อนเห็นไหม
น้ำมังกรมังกรเจ้ากระพัด
มังกรกูก็เป็นมังกรเหมือนกันเว้ย
จักรพรรดิจักรพรรดิปักผักเอ้ย
กูก็มังกรนะเว้ยแต่ตัวเล็กกว่า
จักรพรรดิดีๆโมอาแฮงค็อก บึ้ง
เออ
จบ กูดูทรงเฮ้ยควาตะคิวเลยขอโทษนะฉันเอาทีโมไปแล้ว <laughs>
เพนต้า กูบาด โยนตรงมุมที่แม่งขึ้นตีไม่ได้
อะไรกันเนี่ย
อืม
เชื่อเบเวต
เฮ้ยทำไมฆ่าไม่ได้วะ โอ้โหดู damage
ยากจังเลย
อยากไปฆ่ามันวะ
ลักโดนลักโดน โอ้โหเหี้ย
พี่อ่ะ ไอ้เหี้ยกู
กระดูกไข่วะเนี่ย
โอ้ย
สวยมาก เดี๋ยวกันบนให้กันบนให้
บ้าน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  ไปกันไปกันไปกัน
เดี๋ยวกันบนให้ระวังทีโม่ด้วยนะทีโม่ยังอยู่นะ
ทีโม่อยู่ไหนวะ
ขายแล้ว
มังกร1 นาทีนะครับ พี่แบงค์มีสมัยไหม
มันเอาบารอนอยู่มี แต่บารอนเนี่ยสิ
เอาไป มาก่อน
เอาบาลอนสวนเลย ถ้ามัน
อืม
เรื่องมังกรอ่ะ
ไป
มีเห็ดปะเนี่ยกลัวจังเลยโดนเห็ด
มีคนอยู่ในนี้
อยู่นี่ตัวนึง
เฮ้ยทีโม่อยู่ในป่าเราช่างมันช่างมัน
เฮ้ยทีโม่อยู่นี่ครับ
มาดิกูเผาตายห่าหมดอ่ะ
ไม่โดนอีก
ป้อมป้อมป้อม
กันบ้านสักคนนึงกันบ้านสักคนนึงเดี๋ยวผมเอาบาลอน
น่ากลัว
พี่อาร์ตี้
เดียวกันคนเดียว
เอาใครไป
ไปเลยพี่อาร์ตี้ไปเลยพี่อาร์ตี้ไปเลย
ไม่ได้นะอันที่
ไม่เป็นไรป้อมแหกไปแล้ว จีด ดึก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 ไม่รอดแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แบบดึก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 ตัวกระตุก
กูโดน
โอ้ย
อย่าเดินเข้าป่านะมันเห็ดเยอะมากนะ
เฮ้ย
โดนนี่โดน skill เดียวโดน นี่โดนทีโม่อันเดียว
นี่มาที่
โห
ตรงนี้เห็ด อ้าวเรียบร้อย
เกือบตายเหมือนกันพี่ได้ไหมสวย
สวยได้มังกรก็คุ้มแล้ว
ทีโม่อย่างแรงเลย
นั่นไหนดิ
เวทเท่าไหร่แล้วลาบาดอนแล้วนะ
โดนเห็ดเดียวอ่ะ 60% น่ะ
แรงทุเรศมากเลยอ่ะ
ลาบาดอนแล้วนะ
60% อุ้ยโดน ระวังมันไอ้นี้
มันซื้อนะ
มันจะกลางโดม
มันจะกลางดงแล้วอีกสวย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 
ไปใหม่นะ สวย ตามอยู่
ตีสายตี
โอเค ทีโมเราทีโมตายตัวเดียว
ดัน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 
ระวังทีโม่อยู่ตรงกลางเมื่อกี้
ตีเห็ดก่อนตีเห็ดก่อนอย่ามีเนียนเหยียบ
ตีอยู่ โอ้ย
ไม่มีสแกน
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
หายแล้ว
โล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 
ทีโมอยู่นี่
โลมีไหม
โอ้ทีโมแรงมากกว่าตันเวทนะเนี่ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วขอกลับก่อน
GG ทีม
เดี๋ยวพี่เหยียบเอง
เอ้ยคือ เหยียบเองแต่ว่า
เห็ด
เอา
เห็ดเอาไหมเอาไหม
ลบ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  เห็ดตรงนี้นะเห็ดตรงนี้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 
เดี๋ยวรีบไปดันบนให้เดี๋ยวรีบไปดันบนให้
ช่างแม่ง
อ้าว มันวางบอลเหรอเลยหรือว่าเมื่อกี้
ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลย ได้อินทีได้อินทีแล้วกลับได้อินทีแล้วกลับ
มาเลย
เกมแรกของวันกูต้องยากขนาดนี้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่เป็นนิวอ่ะ
อยากมาก
เอาเหรอ
คือรวยอ่ะมีใครมาอยากได้เงินไหม
เออ
ดักต้องดักทีโม่นะทีโม่มันน่าจะดักแถวนี้
น้ำ อาเดนกับอาเดนแล้วกันไม่ต้องคิด
อยากออกซอนย่าแต่ไม่รู้ทำไงดีอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยป่าโดนป่าโดน
พี่แบงค์เดินถอยพี่แบงค์ถอยเลย เอาไอ้เหี้ย
เอ้ยมังกร
เฮ้ยทีโม่อยู่บน โอ้ย ทีโม่อ้าว ไอ้เหี้ยกูโดนเหรอ
เห็ดเยอะมาก
ระวังเราอย่าเพิ่ง
เหยียบเอง
ขอรีก่อนรีเรารีขอรีก่อนนะเลือดจะตายละ เหี้ยแรงชิบหาย โอ้
พี่ขายเดนแมนเพจเลยพี่แบงค์เปลี่ยนเป็นฟอร์เมเจอร์แทน
เดี๋ยวนะทำไม
เอ้ย
ทีโม่อยู่ล่าง พี่เอาบารอนนะ ดูมังกรดี
คุณนิวระวังเอาบอลลอนก่อนเอาบอลลอนก่อนบอลลอนก่อนบอลลอน
เราต้องเอามังกรนะ
มังกรเจ็บกว่านะ
ทันเดี๋ยวมั้ง
มังกร1 นาทีเนี่ย
เราน่าจะทันนะนาทีเดียว
นาทีเดียวเนาะเร็ว โอ้ออกของสาตีเร็ว
ไป
กันบ้าน
โอ้ยอะไรอ่ะอ๋อ
มังกรต่อ
กันบ้านกันบ้านเดี๋ยวผมไปกันเอง
เดี๋ยวไม่ถึงกลับบ้านก่อน อีก30 วิ เอาทีโม่เลย
ทีโม่ได้นะ
ลุย
ไอ้เหี้ยไม่ถึง
ไม่โดนได้ไงวะ
โอเคแฟด
มาแม่มาแม่เดี๋ยวขังให้โอ้ยเห็ด
พี่อาร์ตี้ระวังถอยก่อนถอยก่อน
เหี้ย
แฟด หนึ่งมึง ไปละ มังกรมังกรมังกร
มีใครเอาได้มั้งอ่ะ
มันฝ่าไม่ได้นะป่าเนี้ยมีสแกนกันไหมมันเอาสแกนนำทางก่อน
พี่สแกนอยู่พี่สแกนอยู่ ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์เวเวทอยู่นี่
ตายตายตาย
เฮ้ยอิโมตายสวยมากสวยมากสวยมาก
เฮ้ยมังกรมังกร
เฮ้ยเฮ้ยระวังพี่ตรงนี้มีคน
เฮ้ยตรงไหนอะ
สวย
น้องอยู่ไหนวะ
ช่วยด้วย
ว้าย
ดีอยู่
กำลังไป
โอ้ยเดี๋ยวกลับบ้านเองเดี๋ยวกลับบ้านเอง
มีใครมาช่วยผมเลย
โอ้ยกูจะตาย
การบ้านการบ้านการบ้าน
กันเองกันเองกันเอง ป้อมแตกป้อมแตกอยู่แต่ว่าจะกันให้ สวัสดีจ้าแกเอาเอาเย
Oh yes.
เอ้า
้ GG T
คือความพยายามเรา
GG Top อะไรอะ Easy Top Easy Team
ที่ ทีมก็คือท็อปกากทีมกาก